บรรยากาศเหนือแนวตะเข็บชายแดนไทยและกัมพูชา ในเช้าวันใหม่ เริ่มต้นด้วยความเงียบสงบที่น่าสะพรึงกลัว ท้องฟ้าสีครามสดใส กลับแฝงไปด้วยกระแสคลื่นความตึงเครียด ที่พร้อมจะปะทุขึ้นได้ทุกวินาที รายงานล่าสุดจากหน่วยข่าวกรองทหารพรานจู่โจมระบุว่า พบการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ บริเวณแนวรัดลวดหนามที่เป็นเส้นแบ่งอธิปไตย เหนือพื้นดินอันศักดิ์สิทธิ์ กลุ่มกองกำลังไม่ทราบฝ่าย เริ่มแอบรุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของประเทศไทย โดยใช้ความมืด และสภาพภูมิประเทศที่รกชัฏ เป็นเกราะกำบัง การรุกล้ำในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงอุบัติเหตุทางการเมือง แต่เป็นการท้าทายอำนาจรัฐ และอธิปไตยของชาติไทยอย่างจงใจ ความพยายามในการเคลื่อนย้ายหลักเขต และการติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารลับในพื้นที่ทับซ้อน ได้กลายเป็นชนวนเหตุสำคัญ ที่ทำให้กองทัพไทยต้องตัดสินใจขั้นเด็ดขาด สถานการณ์ที่บริเวณช่องอานม้า และภูมะเขือ เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อเสียงปืนนัดแรกดังขึ้น ฉีกกระชากความเงียบของป่าเขา กองกำลังฝ่ายตรงข้ามไม่ได้มาเพียงมือเปล่า แต่มีการสนับสนุนด้วยอาวุธหนัก ที่ซ่อนตัวอยู่หลังแนวเขาพนมดงรัก ภาพจากดาวเทียมจารกรรมและโดรนสอดแนมรุ่นล่าสุด แสดงให้เห็นถึงการวางกำลังพลเป็นจุดยุทธศาสตร์ เพื่อหวังจะยึดครองพื้นที่สูงข่มเหนือหมู่บ้านของพลเรือนไทย นี่คือนาทีวิกฤตที่คนไทยทั้งประเทศ ต้องจับตามอง เมื่อรั้วลวดหนามที่เป็นสัญลักษณ์ของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ถูกละเมิด ความชอบธรรมในการป้องกันตนเอง จึงถูกประกาศออกมาจากกองบัญชาการยุทธการร่วมอย่างเป็นทางการ กองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่ตั้งรับอยู่ในแนวเพลาอีกต่อไป แต่กำลังเตรียมความพร้อมเพื่อตอบโต้ผู้รุกรานด้วยขีดความสามารถที่เหนือกว่าอย่างเทียบไม่ได้ ในขณะที่โลกกำลังจับจ้องมองความขัดแย้งที่เกิดขึ้น บนกระดานภูมิรัฐศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยได้แสดงจุดยืนที่แข็งแกร่งและชัดเจน การเจรจาทางการทูตในระดับอาเซียน เริ่มถึงจุดทางตัน เมื่อฝ่ายตรงข้ามยังคงส่งกำลังพลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยไม่สนคำสั่งหยุดยิง ความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะยืดเยื้อกำลังจะถูกยุติลงด้วยปฏิบัติการสายฟ้าแลบที่โลกต้องจารึก นี่คือปฐมบทของสงครามยุคใหม่ ที่ไม่ได้ตัดสินกันด้วยจำนวนทหาร แต่ตัดสินกันด้วยสติปัญญา และเทคโนโลยีการรบที่แม่นยำดุจจับวาง
ทุกพิกัดของศัตรูถูกล็อกไว้ในระบบเป้าหมายดิจิทัล
รอเพียงการอนุมัติขั้นสุดท้ายจากผู้บัญชาการสูงสุด เพื่อเปิดฉากสั่งสอนผู้ที่บังอาจลองดีกับอำนาจของพญาอินทรีไทย วินาทีที่เครื่องยนต์ของฝูงบินขับไล่ F-16 เริ่มร้องคำรามบนรันเวย์ของกองบินในภาคอีสาน คือสัญญาณเตือนภัยสุดท้ายที่ส่งไปยังผู้รุกราน ทหารกล้าทุกนายบนแนวหน้า ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสงบและเยือกเย็น ภายใต้แววตาที่มุ่งมั่นนั้น คือความรักในแผ่นดินเกิด และศักดิ์ศรีของชาติ ที่ไม่อาจยอมให้ใครมาเหยียบย่ำ ความตึงเครียดพุ่งสู่จุดสูงสุด เมื่อเวลาที่กำหนดไว้เดินทางมาถึง ท้องฟ้าชายแดนไทยที่เคยสงบเงียบกำลังจะถูกแทนที่ด้วยเสียงคำรามของนกเหล็ก และแสงไฟแห่งความยุติธรรม ปฏิบัติการกวาดล้างผู้รุกรานในระยะเวลาอันสั้นที่สุด เท่าที่ประวัติศาสตร์การสงครามเคยบันทึกไว้กำลังจะเริ่มขึ้นในไม่กี่อึดใจข้างหน้า เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่า ทุกตารางนิ้วของไทย จะได้รับการปกป้องด้วยชีวิต และเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในภูมิภาคนี้ ดึงสติและร่วมติดตามบทวิเคราะห์เจาะลึกในนาทีต่อนาที เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ไม่ใช่แค่การปะทะกันทางทหาร
แต่มันคือการเปลี่ยนดุลอำนาจ และศักดิ์ศรีของชาติในเวทีโลกอย่างแท้จริง
รุ่งอรุณแห่งความจริงกำลังจะเปิดเผยว่า เหตุใดการแอบรุกล้ำเพียงเล็กน้อย จึงนำไปสู่จุดจบที่รุนแรง และรวดเร็วเกินกว่าที่ศัตรูจะจินตนาการได้
ท่ามกลางความกดดันที่เพิ่มสูงขึ้น ราวกับหม้อน้ำที่กำลังจะระเบิด
รายละเอียดเชิงลึกจากภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูง ได้เผยให้เห็นความซับซ้อนของแผนการรุกล้ำในครั้งนี้ กองกำลังฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เพียงแค่เดินเท้าข้ามแดนมาอย่างไร้ทิศทาง แต่พวกเขามีการจัดตั้งระบบฐานส่งกำลังบำรุงขนาดเล็ก ซ่อนตัวอยู่ใต้ร่มเงาของป่าดิบชื้น ตามแนวพนมดงรัก การเลือกชัยภูมิบริเวณเนิน 350 และเนิน 225 เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนั้น แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะยึดครองพื้นที่ เพื่อใช้เป็นฐานยิงปืนใหญ่หนัก และขีปนาวุธวิถีโค้งรุ่นเก่า แต่ทรงพลังอย่าง BM-21 ซึ่งหากถูกนำมาติดตั้งสำเร็จ จะกลายเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อชีวิตของประชาชนชาวไทย ในรัศมีหลายสิบกิโลเมตร นี่คือความท้าทายที่กองทัพไทยไม่อาจยอมรับได้ แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว ในห้องปฏิบัติการทางยุทธวิธีของกองทัพภาคที่ 2 ข้อมูลดิจิทัลมหาศาล ถูกประมวลผลผ่านระบบปัญญาประดิษฐ์ เพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมของฝ่ายรุกล้ำ ความขัดแย้งนี้ลึกซึ้งกว่าที่ตาเห็น เพราะเบื้องหลังของแนวลวดหนามที่ถูกตัดขาด คือเครือข่ายของกลุ่มทุนสีเทา และขบวนการผิดกฎหมาย ที่อาศัยช่องว่างของความไม่สงบชายแดน เป็นเกราะป้องกันอาณาจักรนรกของพวกตน การรุกล้ำอธิปไตยในครั้งนี้ จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของเขตแดนบนแผนที่ แต่มันคือการเผชิญหน้าระหว่างระเบียบโลกที่ยึดถือความถูกต้องกับอำนาจมืดที่ต้องการทำลายความมั่นคง เพื่อผลประโยชน์ส่วนตน ทหารไทยไม่ได้เพียงแค่แบกปืนเพื่อรักษาพื้นดิน แต่พวกเขากำลังแบกความหวังในการกวาดล้างอิทธิพลเถื่อนที่กัดกินภูมิภาคนี้มาอย่างยาวนาน ความน่าสะพรึงกลัวของสถานการณ์อยู่ที่การปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ของฝ่ายตรงข้าม ที่เริ่มใช้โล่มนุษย์เป็นเครื่องมือทางการเมือง มีการเกณฑ์ชาวบ้านผู้บริสุทธิ์เข้ามาในพื้นที่ทับซ้อน เพื่อสร้างสถานการณ์ให้ดูเหมือนความขัดแย้งของประชาชน แต่ด้วยเทคโนโลยีการพิสูจน์ทราบตัวตนที่ล้ำสมัย กองทัพไทยสามารถแยกแยะระหว่างชาวบ้านที่ถูกบังคับ กับทหารอาชีพที่แฝงตัวมาในคราบพลเรือนได้อย่างแม่นยำ ทุกการเคลื่อนไหวของศัตรูถูกบันทึกไว้เป็นหลักฐานเพื่อความชอบธรรมในระดับสากล ประเทศไทยเลือกที่จะนิ่งสงบ เพื่อรอเวลาที่เหมาะสมที่สุด การนิ่งสงบนี้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นการรอคอยให้เป้าหมายทุกจุด ปรากฏออกมาอย่างชัดเจน ภายใต้แสงสว่างของความจริงที่ไม่อาจบิดเบือนได้ ปฏิบัติการทางอากาศถูกวางแผนอย่างแยบยลเพื่อจำกัดวงความเสียหายให้เหลือน้อยที่สุด เป้าหมายไม่ใช่การทำลายชีวิต แต่เป็นการทำลายขีดความสามารถในการรบ และโครงสร้างพื้นฐานที่ผิดกฎหมาย ฝูงบินขับไล่ F-16 ที่ได้รับฉายาว่าพญาอินทรีแห่งน่านฟ้าไทย ได้รับการอัปเกรดระบบเรดาร์และชุดอาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์รุ่นล่าสุด ซึ่งสามารถระบุพิกัดเป้าหมายได้ในระดับเซนติเมตร แม้ในสภาวะทัศนวิสัยต่ำ หรือในเวลาค่ำคืนที่มีเมฆหนาปกคลุม ความพร้อมรบของกองทัพอากาศไทยในนาทีนี้ อยู่ในระดับสูงสุดในรอบหลายทศวรรษ เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตที่ดังแว่วมาตามสายลมชายแดน คือเพลงมรณะที่ส่งตรงถึงผู้ที่คิดจะละเมิด กฎหมายสากล และอธิปไตยของไทย เมื่อเข็มนาฬิกาเดินเข้าสู่ช่วงเวลาที่ถูกกำหนดไว้ในยุทธการสถาปนาอธิปไตย ความเงียบงันที่ปกคลุมชายแดนไทยกัมพูชา ก็เริ่มถูกแทนที่ด้วยคลื่นความร้อนจากเครื่องยนต์อากาศยาน หน่วยรบพิเศษที่แทรกซึมอยู่ตามแนวหน้า ได้ส่งสัญญาณสุดท้าย เพื่อยืนยันพิกัดคลังแสงลับที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน ความเป็นความตายแขวนอยู่บนเส้นด้าย
และโลกกำลังจะได้เห็นว่า เมื่อสิงโตแห่งสยาม ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นจากการนิ่งสงบ การตอบโต้จะรวดเร็วและรุนแรงเพียงใด รั้วลวดหนามที่เคยถูกเหยียบย่ำกำลังจะได้รับการกู้คืน ด้วยศักดิ์ศรีที่ไม่มีวันลบเลือน และนี่คือจุดเริ่มต้นของการนับถอยหลัง 3 นาทีแห่งประวัติศาสตร์ ที่ทุกอย่างจะราบเป็นหน้ากลอง เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ต GE 110 จากเครื่องบินขับไล่ F-16 ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วผืนป่าชายแดน ทันทีที่ล้อเครื่องบินพ้นจากรันเวย์ ปฏิบัติการกวาดล้างภาคพื้นดินที่กินเวลาเพียง 3 นาที ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ นี่ไม่ใช่การโจมตีแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่เป็นผลมาจากการประมวลผลข้อมูลมหาศาล จากระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่กองทัพไทยพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง นักบินผู้เชี่ยวชาญนำเครื่องเข้าสู่พิกัดสังหาร ด้วยความเร็วเหนือแสง พร้อมกับการล็อกเป้าหมายผ่านหน้าจอแสดงผลดิจิทัล ที่ระบุพิกัดของฐานที่มั่น และคลังแสงลับของฝ่ายรุกล้ำไว้อย่างละเอียด เป้าหมายหลักคือการทำลายขีดความสามารถในการรบของศัตรูให้ราบคาบ ก่อนที่พวกเขาจะทันได้ตั้งตัว ในเวลาเพียง 180 วินาที ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ขนาด 500 ปอนด์ถูกปล่อยออกจากใต้ปีกพญาอินทรีไทย พุ่งตรงเข้าหาเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง แสงสีส้มแดงจากการระเบิดลุกโชนขึ้นเหนือแนวเขาพนมดงรัก แรงอัดอากาศมหาศาลทำลายคลังเก็บกระสุน และจุดรวมพลของกองกำลังไม่ทราบฝ่าย จนราบเป็นหน้ากลอง รั้วลวดหนามที่เคยถูกใช้เป็นเครื่องมือปกปิดการรุกล้ำ กลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ไร้ค่าในพริบตา ระบบการสื่อสารของฝ่ายตรงข้าม ถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิง ด้วยการโจมตีทางไซเบอร์ ที่ควบคู่ไปกับการโจมตีทางอากาศทำให้การสั่งการจากกองบัญชาการส่วนหลังของศัตรู เกิดความปั่นป่วนและไร้ทิศทาง นี่คือบทเรียนราคาแพงที่แสดงให้เห็นว่า อธิปไตยของชาติไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมาล้อเล่นได้ ความเงียบสงัดเข้าปกคลุมสมรภูมิอีกครั้ง หลังจากสิ้นเสียงระเบิดนัดสุดท้าย แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของการสูญเสียจากฝั่งผู้รุกราน หน่วยรบพิเศษและทหารพรานจู่โจมของไทย เริ่มเคลื่อนที่เข้าเคลียร์พื้นที่เป้าหมายด้วยความระมัดระวัง ภาพที่ปรากฏตรงหน้า คือความพินาศย่อยยับของฐานที่มั่นที่แอบสร้างขึ้นอย่างผิดกฎหมาย อาวุธหนักจำนวนมาก รวมถึงรถบรรทุกติดตั้งจรวด BM-21 ถูกทำลายจนไม่เหลือชิ้นดี ปฏิบัติการครั้งนี้ถูกบันทึกไว้ว่า เป็นหนึ่งในการโจมตีทางอากาศที่มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยไม่มีความสูญเสียเกิดขึ้นกับกำลังพลของฝ่ายไทยแม้แต่นายเดียว
การตอบโต้ที่รุนแรงและรวดเร็วนี้ ไม่ได้เพียงแค่ปกป้องผืนดิน
แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังประเทศในภูมิภาคว่า
กองทัพไทยมีความพร้อมและศักยภาพสูงพอ ที่จะยุติความขัดแย้งทุกรูปแบบ ภายในระยะเวลาอันสั้นที่สุด หากพิจารณาในเชิงยุทธศาสตร์ ปฏิบัติการ 3 นาทีนี้ คือการทำลายความฮึกเหิมของฝ่ายตรงข้ามลงอย่างราบคาบ การเลือกโจมตีเฉพาะจุดสำคัญ แสดงให้เห็นถึงความมีจริยธรรมในการสงคราม ที่เน้นการทำลายล้างเป้าหมายทางทหาร โดยหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อพลเรือน อย่างไรก็ตามความตึงเครียดไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้น เพราะการสูญเสียครั้งใหญ่นี้ อาจนำไปสู่การแก้แค้นทางการเมือง หรือการยกระดับความรุนแรงในรูปแบบอื่นได้ทุกเมื่อ กองบัญชาการกองทัพไทยจึงยังคงประกาศสถานะความพร้อมรบสูงสุด ไว้ตลอดแนวชายแดน พร้อมกับมีการเสริมกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัย เข้าประจำการเพิ่มมากขึ้น เพื่อรับประกันว่า เหตุการณ์รุกล้ำทำลายรั้วลวดหนามเช่นนี้ จะไม่เกิดขึ้นซ้ำสองบนแผ่นดินไทยอีกต่อไป
ความแม่นยำระดับศัลยกรรมของการโจมตีที่เกิดขึ้นภายในเวลาเพียง 3 นาทีนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นภาพสะท้อนของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางการทหาร ที่ประเทศไทยซุ่มพัฒนามานานหลายทศวรรษ เมื่อพิจารณาในเชิงลึก จะพบว่าการเลือกใช้เครื่องบินขับไล่ F-16 ร่วมกับระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์นั้น เป็นยุทธวิธีที่ต้องการส่งสารไปยังฝ่ายตรงข้ามว่า ทุกพิกัดที่พวกเขาคิดว่าปลอดภัยนั้น อยู่ในสายตาของกองทัพไทยเสมอ ระบบเครือข่ายเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธี หรือ Data Link ช่วยให้นักบินสามารถรับทราบข้อมูลเป้าหมาย จากโดรนสอดแนมที่บินอยู่สูงเหนือเมฆได้ในเวลาจริง การทำลายล้างครั้งนี้จึงไม่ใช่การหว่านระเบิดข่มขวัญ แต่เป็นการทำลายฟันเฟืองสำคัญในระบบส่งกำลังบำรุงของศัตรู อย่างเฉพาะเจาะจง โดยเฉพาะจุดที่ถูกระบุว่า เป็นศูนย์รวมการสื่อสารและคลังเก็บวัตถุระเบิดแรงสูง นอกจากความเหนือกว่าด้านอากาศยานแล้ว สิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งในปฏิบัติการครั้งนี้ คือกระบวนการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ควบคู่ไปกับการปะทะในทางกายภาพ ก่อนที่ F-16 จะเข้าสู่ระยะปล่อยอาวุธเพียงไม่กี่วินาที
เครื่องสัญญาณรบกวนประสิทธิภาพสูง ได้ถูกส่งออกไป เพื่อทำการแทรกแซงระบบเรดาร์และอุปกรณ์สื่อสารของฝ่ายตรงข้าม ส่งผลให้ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน และหน่วยยิงจรวด BM-21 ของศัตรู ไม่สามารถล็อกเป้าเครื่องบินไทยได้เลยแม้แต่น้อย นี่คือหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของยุทธวิธีแบบเก่า ที่เน้นเพียงจำนวนพลและอาวุธหนัก จากยุคสงครามเย็น เมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับระบบการรบแบบอัจฉริยะ ที่ใช้ข้อมูลเป็นอาวุธหลัก ความล้มเหลวในการตอบโต้ของฝ่ายรุกล้ำในครั้งนี้ จึงกลายเป็นบทเรียนที่สั่นสะเทือนไปถึงกองบัญชาการใหญ่ ในพนมเปญ ในมิติของความขัดแย้งเชิงพื้นที่ นักวิเคราะห์ทางภูมิรัฐศาสตร์มองว่า การใช้แนวลวดหนามและพื้นที่ทับซ้อน เป็นเกราะบังหน้า เพื่อปกป้องธุรกิจสีเทานั้น ได้มาถึงจุดจบแล้ว ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองระบุชัดเจนว่า ฐานที่มั่นที่ถูกทำลายหลายจุด มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับกลุ่มทุนข้ามชาติ ที่ประกอบกิจกรรมผิดกฎหมาย ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และบ่อนการพนันออนไลน์ ที่แฝงตัวอยู่ตามแนวชายแดน การที่กองทัพไทยตัดสินใจใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดในครั้งนี้ จึงไม่ได้เป็นเพียงการกู้คืนอธิปไตยเหนือพื้นดิน
แต่เป็นการทำลายรากเหง้าของอาชญากรรมไซเบอร์ ที่กัดกินความมั่นคงของประชาชนไทย และภูมิภาคอาเซียนมาอย่างต่อเนื่อง การสูญเสียศูนย์บัญชาการลับเหล่านี้ ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ต่อสายป่านทางการเงินของกลุ่มผู้มีอิทธิพล ที่หนุนหลังกองกำลังรุกล้ำอยู่เบื้องหลัง ความเปราะบางของข้อตกลงทางการทูตที่เคยมีมาในอดีต ถูกเปิดเผยออกมาอย่างลามก ผ่านพฤติกรรมการบิดเบือนข้อเท็จจริงของฝ่ายตรงข้าม แม้จะมีโต๊ะเจรจาและการลงนามในบันทึกความเข้าใจ แต่เมื่อผลประโยชน์มหาศาลจากเครือข่ายสีเทาเข้ามาเกี่ยวข้อง คำมั่นสัญญาเหล่านั้นก็กลายเป็นเพียงเศษกระดาษ การที่ประเทศไทยเลือกที่จะตอบโต้ด้วยกำลังทหารอย่างมีขอบเขต และเป้าหมายที่ชัดเจน คือการแสดงจุดยืนว่าความอดทนมีขีดจำกัด และสันติภาพที่ยั่งยืน จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการเคารพกฎกติกาอย่างเคร่งครัดเท่านั้น บทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญระบุว่า หลังจากนี้ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา จะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะไทยได้แสดงให้เห็นแล้วว่า เรามีความพร้อมที่จะใช้มาตรการทางทหารที่รุนแรงและแม่นยำเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติในทุกมิติ ขณะที่ควันไฟจากการระเบิดเริ่มจางหายไป
สิ่งที่หลงเหลืออยู่คือคำถามสำคัญเกี่ยวกับอนาคตของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ การรุกรานที่ล้มเหลวในครั้งนี้ จะกลายเป็นชนวนเหตุให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจภายในหรือไม่ หรือจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเจรจารูปแบบใหม่ ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเกรงใจในแสนยานุภาพ อย่างไรก็ตาม ในระหว่างที่การเมืองระหว่างประเทศกำลังดำเนินไป ทหารไทยในแนวหน้ายังคงต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังสูงสุด เพราะในโลกของการจารกรรมและการแก้แค้น สงครามที่แท้จริงอาจเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นในเงามืด หลังจากที่เสียงระเบิดในสมรภูมิสงบลง
ภายหลังจากควันระเบิดจางหายไป สิ่งที่หลงเหลืออยู่บนพิกัดยุทธศาสตร์เนิน 350 และภูมะเขือ คือภาพความย่อยยับของกองกำลังที่บังอาจล่วงละเมิดอธิปไตยไทย รายงานสรุปความสูญเสียเบื้องต้นระบุว่า มีกำลังพลฝ่ายรุกล้ำเสียชีวิตในที่เกิดเหตุอย่างน้อย 24 นาย และได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ ทหารพรานจู่โจมของไทยยังสามารถเข้ายึดรถถังหลักจำนวน 6 คัน ที่ถูกทิ้งไว้ในสภาพที่ยังใช้งานได้ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความตื่นตระหนก และขวัญกำลังใจที่แตกพ่ายของฝ่ายตรงข้าม เมื่อต้องเผชิญกับอำนาจการทำลายล้างจากฟากฟ้าของฝูงบิน F-16 ความสำเร็จในเชิงยุทธการครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงการนับจำนวนศพหรืออาวุธที่ยึดได้ แต่มันคือการทำลายความเชื่อมั่นของฝ่ายรุกรานลงอย่างสิ้นเชิง โดยที่กองทัพไทยไม่มีความสูญเสียในชีวิตกำลังพลแม้แต่นายเดียว ซึ่งถือเป็นความสำเร็จระดับ 100% ในเชิงบริหารจัดการวิกฤตการณ์ ผลกระทบที่ตามมาไม่ได้หยุดอยู่แค่ในสมรภูมิ แต่กำลังลุกลามเข้าสู่โครงสร้างทางเศรษฐกิจและสังคมของกัมพูชาอย่างรุนแรง การตัดสินใจที่ผิดพลาดของผู้นำพนมเปญในการอนุญาตให้กลุ่มทุนสีเทา และขบวนการสแกมเมอร์เข้ามาใช้พื้นที่ชายแดน เป็นฐานปฏิบัติการ ได้กลายเป็นบูมเมอแรงที่ย้อนกลับมาทำลายตัวเอง เมื่อความจริงถูกเปิดโปง และฐานที่มั่นถูกบดขยี้ นักลงทุนต่างชาติที่เคยมองเห็นกัมพูชาเป็นดินแดนแห่งโอกาส เริ่มถอนตัวอย่างรวดเร็ว เม็ดเงินมหาศาลไหลออกจากประเทศ มุ่งหน้าสู่ไทยและเวียดนาม ที่มีเสถียรภาพมากกว่า ในขณะที่ภาพลักษณ์ของกัมพูชาในเวทีโลก สั่นคลอนอย่างหนัก จากการถูกประณามว่าให้ที่พักพิงแก่อาชญากรข้ามชาติ ความชอบธรรมที่ไทยได้รับจากประชาคมโลกทำให้เรามีอำนาจต่อรองสูงขึ้นในเวทีการเจรจาระดับสากล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตราส่วนแผนที่ หรือข้อพิพาทเขตแดนอื่น ๆ ในอนาคต ในมิติของความมั่นคงระยะยาว กองทัพไทยได้เริ่มกระบวนการสถาปนาเขตความปลอดภัยอัจฉริยะ ตลอดแนวตะเข็บชายแดน มีการติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว และหอคอยสังเกตการณ์ที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค เพื่อปิดตายโอกาสที่ขบวนการนรก หรือกองกำลังติดอาวุธ จะแอบรุกล้ำเข้ามาตัดรั้วลวดหนามได้อีก การเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่สีแดงให้กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ถาวรนี้ จะช่วยให้ประชาชนชาวไทยตามแนวชายแดน สามารถกลับมาใช้ชีวิต และทำมาหากินได้อย่างอุ่นใจ ภายใต้ร่มเงาของกองทัพที่แข็งแกร่ง บทเรียนครั้งนี้สอนให้รู้ว่า สันติภาพที่ยั่งยืนไม่อาจสร้างขึ้นได้ด้วยการประนีประนอมกับผู้อธรรม แต่ต้องสร้างขึ้นจากความเด็ดขาด และการแสดงแสนยานุภาพที่เหนือกว่า จนฝ่ายตรงข้ามไม่กล้าแม้แต่จะคิดลองดีอีกต่อไป บทสรุปของยุทธการสถาปนาอธิปไตยในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงชัยชนะทางการทหารที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ภายในระยะเวลาเพียง 3 นาทีเท่านั้น
แต่มันคือหมุดหมายสำคัญที่เปลี่ยนโฉมหน้าความสัมพันธ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปตลอดกาล ตัวเลขความสูญเสียของผู้รุกราน ที่ยืนยันได้ว่ามีผู้เสียชีวิตมากกว่า 24 นาย และการสูญเสียรถถังหลักถึง 6 คัน รวมถึงการจับกุมเชลยศึกได้อีก 18 นาย คือเครื่องเตือนใจที่เจ็บปวดสำหรับใครก็ตาม ที่คิดจะประเมินค่าความรักชาติ และความพร้อมรบของกองทัพไทยต่ำเกินไป ปฏิบัติการครั้งนี้ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ความสงบไม่ใช่ความอ่อนแอ และการนิ่งเฉยไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือการรอคอยจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุด ในการใช้ดาบแห่งความยุติธรรม ฟาดฟันลงบนความอธรรม เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินเกิด มองไปในอนาคตอันใกล้ แม้เสียงปืนใหญ่จะสงบลง และกลุ่มควันจากการระเบิดจะจางหายไปแล้ว แต่รอยร้าวที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ยังคงเป็นความท้าทายที่รอการเยียวยา ความเสี่ยงที่อาจเกิดการตอบโต้ในรูปแบบสงครามลูกผสม หรือการโจมตีทางไซเบอร์ จากกลุ่มอิทธิพลมืดที่สูญเสียผลประโยชน์ ยังคงมีอยู่สูงมาก
กองทัพไทยจึงไม่อาจลดละการเฝ้าระวังได้แม้แต่วินาทีเดียว
การเปลี่ยนผ่านพื้นที่จากสมรภูมิเลือด สู่เขตความปลอดภัยอัจฉริยะ ที่ใช้เทคโนโลยีตรวจจับระดับสูง จะกลายเป็นแม่แบบใหม่ของการรักษาความมั่นคงชายแดน ที่ทั่วโลกต้องเข้ามาศึกษา ความแข็งแกร่งที่มาพร้อมกับความชอบธรรมทางจริยธรรม จะกลายเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ที่ทำให้ไม่มีมหาอำนาจใด หรือกองกำลังใด กล้าละเมิดรั้วลวดหนามของไทยได้อีกในภายภาคหน้า ท้ายที่สุดแล้ว ชัยชนะที่แท้จริง ไม่ใช่การทำลายล้างชีวิต แต่คือการกู้คืนความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย และศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ที่ถูกขบวนการอาชญากรเหยียบย่ำมาอย่างยาวนาน ภาพของธงไตรรงค์ที่โบกสะบัดอย่างสง่างาม บนยอดเนิน 350 และภูมะเขือ คือสัญลักษณ์แห่งความเชื่อมั่นว่า อธิปไตยของไทยจะยังคงอยู่คู่กับแผ่นดินนี้ตลอดไป ตราบเท่าที่เรายังมีทหารกล้าที่พร้อมสละชีพเพื่อชาติ และประชาชนที่รวมใจเป็นหนึ่งเดียว ในการสนับสนุนกองทัพ ภารกิจครั้งนี้ได้สอนให้เรารู้ว่า สันติภาพที่แท้จริงนั้น มีราคาที่ต้องจ่าย
และไม่มีสิ่งใดมีค่าไปกว่าความมั่นคงของชาติ ที่ถูกแลกมาด้วยความกล้าหาญและเทคโนโลยีที่เหนือชั้น
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมการวิเคราะห์เจาะลึกในซีรีส์สารคดีชุดนี้ ความเห็นของท่านคือสิ่งสำคัญที่จะช่วยสะท้อนมุมมองต่อความมั่นคงของชาติในยุคใหม่ หากท่านชื่นชอบบทวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ที่เข้มข้นและตรงไปตรงมาเช่นนี้ โปรดอย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็นเพื่อร่วมพูดคุยกับเรา และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสถานการณ์สำคัญ ที่ส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศไทยในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ ผมในฐานะผู้บรรยายและทีมงานวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ ต้องขอลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในปฏิบัติการหน้า รักษาแผ่นดิน รักษาศักดิ์ศรี และรักษาความเป็นไทยสืบไป สวัสดีครับ